กล่องแรกครับผม ยังไง เปิดแล้วยังไง มีโอกาสได้ skin ฮีโร่เช่านะครับ 3 วัน แล้วก็ได้เพชรเนาะ เฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับ เจ้าชายนะครับ วันนี้นะครับก็มีกล่องมาใหม่นะครับ กล่อง Golden Box นะครับ จำหน่ายเพียง 3 วันเท่านั้น จำหน่ายวันที่ 27 พฤษภาคมถึง 29 นะครับ ก็คือวันนี้ถึงวันจันทร์นะครับ ก็ในกล่องนะครับจะมีฮีโร่ถาวรนะครับ อยู่ถึง 5 ตัวด้วยกันครับผม ใครที่มีเหรียญน้อยๆลองมาสุ่มดวงกันนะครับ เผื่อได้ฮีโร่นะครับ ตัวแรกเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย อะไรวะ อะไรอ่านไม่ออก ชื่ออะไรเนาะ เทล่าเหรอ มาว่าเทล่าหรือเปล่า ใช่เหรอ ตัวที่สองนี่อะไร จินน่า แล้วก็นันตย่านะครับ แล้วก็ตัวน้ำแข็ง แล้วก็ไวโอเลตเนาะ เรื่องชื่อตัวละครนี้ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ มา ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ 9,000 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย เผื่อได้เนาะ ได้สักตัวก็คุ้มแล้วครับผม ไม่รู้ว่าเราจะสุ่มกี่บล็อกดี สุ่มกี่บล็อกดี มี 9,000 ใช่ป่ะ ก็ตีเป็นกล่องละ 2,000 เลยแล้วกัน 2 กล่องก็ 4,000 ถ้าซื้อ 4 กล่องก็ 8,000 ก็จะเหลือแค่ 1,000 เดียวว่ะ งั้นเอาเป็นเอา 5 กล่องแล้วกันเนาะ เอา 5 กล่องแล้วกันครับ ถ้ามันพอนะ เดี๋ยวมาดูกัน พอหรือเปล่า 9,000 4 4 ไม่พอนะครับ งั้นเปิด 2 กล่องแล้วกัน 2 กล่องนะครับ เป็นจำนวนที่โคตรน้อยนะ เดี๋ยว 2 กล่องมันเป็นคู่อะ เอาเป็นขี้ดีกว่าเนาะ เอาเป็น 3 กล่องแล้วกัน มากล่องแรกครับผม ยังไง เปิดแล้วยังไง มีโอกาสได้ skin ฮีโร่เช่านะครับ 3 วัน แล้วก็ได้เพชรเนาะ เฮ้ย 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 ครั้งเดียวได้เลยว่ะ เฮ้ย โอ้โห แจ็คพอตแตก ยังไงล่ะทีนี้ ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย ไม่ได้โหลดมา ไม่ได้ใส่เข้าคลิปเลย โอ้โห ครั้งเดียวได้ไวโอเลตถาวร ถาวรเลยนะครับผม ถ้าไม่ถาวรมันจะขึ้นว่าเช่าอยู่บนหัวนะ เย้เรียบร้อย เดี๋ยวอวดเพื่อนแป๊บ save เครื่องลงมือถือครับผม เฮ้ย save ลงเครื่องเฮ้ย โอเค บันทึกสำเร็จแล้ว เย้เรียบร้อยครับผม 1กล่อง ยังไงล่ะ ยังไง มาว่ะ มาว่ะ ยังไงล่ะ แต่เล่นไวโอเลตไม่เป็นอยู่ดีเนาะ มา อันที่2ครับผม คลิกซี่ โธ่มีแล้ว มีแล้วยังจะให้อีกเนาะ มา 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 ยังไง ยังไง เยส 3กล่อง ได้ฮีโร่2ตัว โอ้โห ตาดีซี เดี๋ยว อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่ง เอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอ้ย มาเชิญอะไรตอนนี้อัดคลิปอยู่เฮ้ย โอ้โห ได้ตัวน้ำแข็งเนาะ เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอ้ย เรียบร้อยครับผม เย้ สวยงาม เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ ทำไมตอนไม่อัดคลิปไม่เชิญวะ โอ้ สวยงามครับ มันได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ คือยังไม่ได้เพชรเลยนะ ว่าถ้าได้เพชรเราจะเอาเพชรไปสุ่มลอตเตอรี่นะครับ โอ้ อ้าว เชิญรัวๆเลยเหรอเนี่ย โอ้ ได้ฮีโร่ถาวรมา2ตัวด้วยกันนะครับ สุ่มไป3บล็อก คุ้มนะ จาก 9,000 เหลืออยู่ 3,000 นะครับ เหรียญผม ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้ม ก็เหมือนเดิมครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย